ภาษาไทยง่ายนิดเดียว
ภาษาไทยง่ายนิดเดียว
นิทรา
นิทรา
ต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
พุทธรา
ผิดค่ะ พุทธา
ชา
ต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
จันซา
ผิดค่ะ จันทรา ต่อไปนะคะ
จันทรา
คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ชา
ผิดค่ะ ทอรอ อามอ ซาน ตั้งใจหน่อยสิคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
สั้น
ผิดค่ะ ทอรอ อานอ ทราน ต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ทาน ทรา
ผิดค่ะ ทอรอ อาบอ ซา ตั้งใจหน่อยสิคะ
กูจะบ้า